แมงแมงตะไซนะครับ ตอนนี้เราอยู่สงขลานะครับ แพขนานยนต์นี่ถ้าเราขึ้นเราก็จะไม่ผ่านเกาะยอนะครับผม
แล้วแล้วต่อไปเราก็จะเห็นหัวพญานาค
เรากำลังจะไปขึ้นแพแล้วครับผม
อ้าวหัวพญานาคเลยไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วพ่อจำไม่ได้
หัวพญานาค
นี่ตรงมาเลยครับพี่
เอาก็เหมือนเด็กเลย
โอ้ นั่นไง
นี่นี่มาเลยป้อน
เอ้าเราเข้าไปชี้ไป
ดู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 ลำนู้นไปลำนู้น
ค่อยลงไป
ไปลำนู้น
อ๋อมีสองที่นะครับ มีสองลำนะครับ
มีมีสองท่า
ลำนู้นก็ให้รถเหลืองขึ้น
ขึ้นเรือ
กันเลย
ขึ้นเรือไปไหนอ่ะ
ไปฝั่งโน้น
นี่
โน้นเห็นไหมมี
โอ้ยมีตั้งหลายล
เรือสินค้าด้วย
อ๋อมีหลายล
ฝั่งโน้นมีเรือสินค้าด้วยเห็นไหม
ลำนี้ก็ไม่กี่คัน
เรือสินค้าด้วย
ำโอ้ มีตั้งหลายล
ไปฝั่งไหนอะ
โน้นเนาะเรือสินค้าอยู่ฝั่งโน้น
นี่ไงที่
ำ โอ้ มีตั้งหลายล
นู่นน้องลำนู้นออกเลยมั้ย
อ๋อเหมือน
ถ้าได้นั่งลำใหม่นะมีชั้นสองด้วย
อ๋อ เป็นเพไม่ได้เป็นเรือ
ำ
เป็นเพเป็นเพ
ำเป็นแพครับก็เอาครับ ตอนนี้อยู่บนแพนะครับ
บัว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 
มีหลายลำนะครับนุ่นลำนู้นกำลังไปแล้วนะครับ
โอ้ มีตั้งหลายเพ
เคลื่อนพล
อยู่ดีๆอยู่ดีๆเนาะอยู่ดี
โอเค เร็วมากดูแล้วเอ้าไหนจะมา
ๆเรือลำนั้นบอกว่าให้
ไปแล้ว
น้องปอปลาอยู่ดีๆย่าว่าเรือปลาปลาเรือเรือไอ้แพออกแล้วนะ นี่ไง
เร็วเร็วมาก
ยิกยิกกันไปเลย
ค่ะมันมีเร็วพ่อขาพาไปเล่นว่าวหน่อยนะคะ
เป็นเป็นรถเลยนะ
ไม่ทำ
ใช่แต่ว่าตอนเล่เล่นู่นน้ำไปไม่ได้เลยพี่เล่เล่เล่ทราบไหม
ใช่
เดี๋ยวครับน้ำไปไม่ได้น้ำไปไม่ถึงเลยนี่
น้ำไปไม่ได้น้ำเล่ไปไม่ได้
แม่ปุ่มน้องสี
เพราะน้ำมันไปพวกเลยทะเลทราบไอ้ทะเลทะเลน้อยด้วย
น้อยเลยใช่
มันไปถึงบ้านเลยน้อยอยู่เลย
ก็คือสะพานที่เราข้ามเมื่อกี้มันไม่ใช่ทะเล มันภูเก็ตอ่ะที่สะพานที่เราข้ามสะพานภูเก็ตแต่เป็นมันเป็นทะเลทั้งสองฝั่งไงมันเป็นเกาะ
พ่นพ่น
แต่เนี่ยมันไม่ใช่เกาะ
มันเป็น
มันเป็นอ่าวเข้าไปข้างในเลย
เป็นช่องแคบ
แล้วน้ำก็ไปถึงทะเลน้อยที่มันมีบัวนู้น เขาเลยเรียกตรงนั้นมันทะเลน้อยไงเพราะว่าน้ำมันมาจากเนี้ยน้ำมันไปจากเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยแต่ว่าเรือสินค้ามีมีหมักไว้ตรงกลาง
อืม
แล้วมันในบ้านของเข็มเนี่ยพี่
ไอเนี้ยมันก็คือคล้ายๆปากอ่าวที่
ใช่
ที่ขนอมมันแหละแต่มันกว้าง
ได้เคยตัดนี่
อืมไปตน
รู้ไหม
ผมไม่กล้าพูดแบบนี้หมัน
ใช่ไหม
ทำไมหาแรกวันเนี้ย
ยกมือแล้ว
นี่ตอนนั้นอ่ะก็งั้นขอโทษขอโทษย่าเลยโป๊บ
ทำไมบอกน้อยนะ
ขอโทษย่าเลย
กลิ่นมาถึงข้างหน้าเลย
ที่ผมต้องบอกล่วงหน้าเลย
ถ้า
หายใจ
ถ้าโป๊บนะถ้าบอกว่าพี่ป๊อปตดแล้วไม่ครับก็คือใช่แต่ถ้าเงียบเรียบร้อยพี่ป๊อปแน่นอน
ป๊อปมายืนน่ะที่หน้า
แล้วไปยืนหน้าหน้าก้อยเลย
เต็มหมูกเลยจะจะรู้
ถ้าลูกดิ้นมาก
ยานด้วยสิ
มันก็จะลง
โอ้โหมาถึงนี่อ่ะ
มันบอกแล้วว่ากลิ่นมาถึงนี่เลย
พี่ป๊อปกินอะไรไปได้
พี่ป๊อปไม่ได้เข้าห้องน้ำมากี่วันแล้ววะ
ได้ไว้ตัวทัน
เรานึกว่าหมอปลาต๊อด
พี่ป๊อป
เต็มหน้าย่าก้อยเลย
เนาะเราเห็นเลยเห็นสวยเลยนึกพญานาคสวยเลยด้วยเห็นไหมสวยเลย
ไม่อย่าเลย
นั่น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 สวยเลย
อ่า เห็นพญานาคแล้ว
ขึ้นแล้วนะครับ
อ่ะ
มาเร็วมาก
ไหน
พี่ปุ๊วางหมากเลยนะ วางหมากได้สวยเลยนะ
แป๊บเดียวเอง
อ่ะเขาโอ๊ตรอด
เห็นไหมคนลงกันเต็มหมด
เนี่ยคน
อ่าแล้วนี่อะไรคะ สารอะไร
เออ นี่เลยนี่
นี่อันนี้เอาอันนี้นั่น
โอ้ทวด อ๋อ
หน้าชัดเจนเลย
ร้อนลูกย่าลืมตาไม่
เลยนัวนัวอย่างนั้น
ชัดเจนเลยพญานาคเห็นไหม